สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับ เอ ไอ กับสิ่งแวดล้อม แล้วก็ยุทธศาสตร์ของไทยนะคะ วันนี้ขอเปิดด้วยเรื่องที่เอออาจจะทำให้หลายคนแปลกใจนิดหน่อยค่ะ รู้ไหมคะว่าอุตสาหกรรม ไอ ซี ที ทั้งหมดเนี่ยปล่อยคาร์บอนเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ของโลกเลยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบแล้วมันมากกว่าอุตสาหกรรมการบินที่ปล่อยอยู่ สามเปอร์เซ็นต์เสียอีกค่ะ แล้ว เอ ไอ เนี่ยก็เป็นส่วนที่แบบว่ากำลังโตเร็วมากๆในกลุ่มนี้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับวันนี้ เราจะมาดูกันว่า เอ ไอ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้าง ทั้งเรื่องพลังงาน เรื่องน้ำ ขยะอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็แนวคิดเรื่องเอ่อ sustainable เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่ยั่งยืน รวมถึงความพยายามของบริษัทเทคใหญ่ ๆ แล้วก็พวกกฎระเบียบที่เริ่มเริ่มจะมีออกมา และที่สำคัญเลยคือยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเรา ว่าจะรับมือแล้วก็ใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ยังไงให้มันยั่งยืนนะครับ ข้อมูลเราก็มาจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้งกรุงศรี เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ ไทยพับลิกา แล้วก็มีเอกสารวิชาการจากสบทด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงต้นตอการใช้ทรัพยากรของ เอ ไอ กันเลยดีกว่าค่ะ ได้ยินมาว่าตัวการสำคัญนี่คือ Data Center หรือศูนย์ข้อมูลใช่ไหมคะ ที่บอกว่าเป็นแหล่งใช้พลังงานเยอะมาก
ถูกต้องเลยครับ Data Center เนี่ยใช้พลังงานมากกว่าอาคารสำนักงานทั่วไป เออน่าจะ สิบถึงห้าสิบ เท่าได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับตัวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ และก็สำคัญมากคือระบบระบายความร้อน
สิบถึงห้าสิบ เท่า เยอะมากเลยนะคะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ องค์การพลังงานระหว่างประเทศ หรือ ไอ อี เอ เขาคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนี่ย การใช้ไฟฟ้าของ Data Center ทั่วโลกทั้งหมด อาจจะพุ่งไปถึงระดับเอ่อประมาณ พัน เทราวัตต์ชั่วโมง คือมันเยอะขนาดที่ว่าเทียบเท่ากับไฟที่ประเทศญี่ปุ่นใช้ทั้งประเทศเลยนะครับ
โหจริงเหรอคะ ปริมาณมหาศาลขนาดนั้นเลย แล้วไม่ใช่แค่เรื่องไฟอย่างเดียวใช่ไหมคะ ยังมีเรื่องอื่นอีก
ใช่ครับ ยังมีเรื่องการใช้น้ำ คือปริมาณน้ำจำนวนมากเลยครับ เพื่อระบายความร้อนใน Data Center พวกนี้ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ตามมาติดๆก็คือ ขยะอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-waste นะครับ เพราะว่าฮาร์ดแวร์ เอ ไอ เดี๋ยวนี้มันพัฒนาเร็วมาก วงจรชีวิตมันก็สั้นลง ก็กลายเป็นขยะเร็วขึ้นครับ
ฟังดูแล้วต้นทุนด้านสิ่งแวดล้อมที่ซ่อนอยู่นี่มันสูงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วทีนี้เราจะเดินหน้าเรื่อง เอ ไอ กันยังไงให้มันยั่งยืนขึ้นได้บ้างคะ
ครับ นี่ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิด Sustainable เอ ไอ หรือ เอ ไอ ที่ยั่งยืนนี่แหละครับ ซึ่งบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เดี๋ยวนี้เขาก็ตื่นตัวกันมาก อย่าง Microsoft เนี่ยเขาก็พยายามพัฒนาโมเดล เอ ไอ ที่แบบว่ากินไฟน้อยลง แล้วก็มีเป้าหมายที่ท้าทายมากคือ Carbon Negative ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม
Carbon negative คือดูดซับคาร์บอนมากกว่าที่ปล่อยออกมาเหรอคะ
ใช่เลยครับ ส่วน Amazon นี่ก็เป็นผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ด้านพลังงานหมุนเวียน สี่ ปีซ้อนแล้ว เขาก็ตั้งเป้าจะใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด นี้แล้วละครับ
อ๋อค่ะ ไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวนะคะที่ทำเรื่องนี้
ครับหลายเจ้าเลย Meta หรือ Facebook เดิมก็ตั้งเป้า Water Positive คือคืนน้ำให้ธรรมชาติมากกว่าที่ใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ส่วน NVIDIA ที่เป็นเจ้าพ่อชิป เอ ไอ เขาก็ออกแบบชิปให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างตระกูลล่าสุด Blackwell นี่ก็เก่งขึ้นประหยัดไฟขึ้น NVIDIA ก็ตั้งเป้าพลังงานสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แม้แต่ OpenAI เองก็ร่วมมือกับ Microsoft ใช้ Data Center ที่ใช้พลังงานหมุนเวียน
อืม ก็คือเน้นไปที่ Green Data Center แล้วก็พัฒนาตัวฮาร์ดแวร์กับโมเดลให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ถูกต้องครับ หลักๆ ก็คือใช้ฮาร์ดแวร์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ออกแบบโมเดล เอ ไอ ให้ฉลาดแต่กินทรัพยากรน้อยลง แล้วก็ใช้พลังงานหมุนเวียนใน Data Center ครับ
ในขณะที่บริษัทต่างๆกำลังปรับตัวกันแล้วฝั่งของกฎระเบียบการกำกับดูแลล่ะคะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
เรื่องกฎระเบียบด้านความยั่งยืนของ เอ ไอ อันนี้ต้องบอกว่ายังอยู่ในช่วงเริ่มต้นครับ แต่ก็เริ่มเห็นการเคลื่อนไหวสำคัญแล้ว โดยเฉพาะทางสหภาพยุโรปหรือ อี ยู นี่ถือว่าเป็นผู้นำเลยครับ เขาออก อี ยู เอ ไอ Act มา ซึ่งถือเป็นกฎหมาย เอ ไอ ฉบับแรก ๆ ของโลกเลย ที่ครอบคลุมมิติความยั่งยืนด้วย อย่างเช่นกำหนดให้ผู้พัฒนา เอ ไอ ใหญ่ ๆ พวก Generative เอ ไอ เนี่ย ต้องรายงานข้อมูลการใช้พลังงาน อันนี้ก็มีผลแล้วนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อ๋อ เริ่มมีผลบังคับใช้แล้ว แล้วประเทศอื่นๆล่ะคะ อย่างอเมริกาหรือในเอเชียมีแนวทางคล้ายๆกันไหมคะ
ทางสหรัฐอเมริกาก็มีการเสนอร่างกฎหมายนะครับ เพื่อศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมของ เอ ไอ โดยเฉพาะเลย ส่วนแคนาดาหรือสิงคโปร์เขาก็มียุทธศาสตร์ เอ ไอ ระดับชาติ แล้วก็นโยบายส่งเสริม Data Center สีเขียว นอกเหนือกฎหมายแล้วเนี่ย ก็มีแนวคิดอย่าง เอ ไอ ที่อธิบายได้ หรือ Explainable เอ ไอ เอ็กซ์ เอ ไอ ซึ่งอันเนี้ยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักพัฒนาเข้าใจ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงานของโมเดล เอ ไอ ได้ดีขึ้นด้วยครับ
ฟังดูเป็นเรื่องที่ต้องทำกันหลายด้านเลยนะคะ แล้วสำหรับประเทศไทยเราล่ะคะ เราพร้อมแค่ไหน แล้วมีแนวทางเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ประเทศไทยเราจริง ๆ มีศักยภาพนะครับ ที่จะเป็นศูนย์กลาง Data Center สีเขียวในภูมิภาคได้ ด้วยทำเลที่ตั้งโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่เราก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ แล้วก็ความมั่นคงทางพลังงานในระดับหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเห็นว่าดึงดูดการลงทุนจากค่ายใหญ่ ๆ นะครับ เอ ดับเบิลยู เอส Microsoft Google ก็เข้ามาลงทุนกันต่อเนื่อง
แต่ก็คงมีความท้าทายอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องพลังงาน
ใช่ครับ อันนี้เป็นความท้าทายหลักเลย คือการผลิตไฟฟ้าบ้านเรายังพึ่งพาก๊าซธรรมชาติในสัดส่วนที่สูงอยู่ ทำให้ความเข้มข้นของการปล่อยคาร์บอนต่อหน่วยพลังงานของเรา ก็อาจจะยังสูงกว่าคู่แข่งบางประเทศ ดังนั้นการเตรียมพร้อมนี่สำคัญมากครับ ทั้งเรื่องการเร่งเพิ่มสัดส่วนพลังงานหมุนเวียน โดยเฉพาะโซลาร์เซลล์ตามแผน พี ดี พี ฉบับล่าสุด หรือ พี ดี พี สองพันยี่สิบสี่ ที่ตั้งเป้าไว้เอ่อห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ภายในปี สองพันห้า ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ก็เกินครึ่งเลยนะคะ
ครับ แล้วก็อีกเรื่องคือการทำให้ภาคธุรกิจเข้าถึงพลังงานสะอาดได้ง่ายขึ้น เช่นผ่านกลไกที่เรียกว่า Direct พี พี เอ คือให้เอกชนซื้อขายไฟสะอาดกันได้โดยตรง หรือการพัฒนาระบบส่งที่เรียกว่า ยู จี ที ให้รองรับการซื้อขายแบบนี้ครับ
ในเชิงนโยบายล่ะคะ มีการวางแผนหรือยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อรองรับ เอ ไอ โดยคำนึงถึงประเด็นสิ่งแวดล้อมพวกนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
มีครับ มีเอกสารทางวิชาการชื่อ ยุทธศาสตร์ประเทศไทยรองรับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ อันนี้มาจากศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์ สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ หรือสยสพท เขาได้มองภาพอนาคต โดยใช้กรอบที่เรียกว่า Steve M นะครับ คือมองปัจจัยรอบด้านเลย ทั้งสังคม เทคโนโลยี เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม การเมืองแล้วก็การทหาร แล้วก็กำหนดยุทธศาสตร์หลักออกมา หก ด้านสำคัญครับ
หก ด้านนั้นมีอะไรบ้างคะ พอจะสรุปให้เห็นภาพคร่าวๆได้ไหมคะ
ครับ หลักๆ เลยก็คือ หนึ่ง. การพัฒนาคนของเราให้มีความรู้ความสามารถด้าน เอ ไอ สอง. ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนา สาม. ส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม เอ ไอ สี่. อันนี้สำคัญที่เชื่อมโยงกับเรื่องเราวันนี้ คือการใช้ เอ ไอ มาช่วยบริหารจัดการผลกระทบสิ่งแวดล้อม ห้า. การพัฒนากฎระเบียบการกำกับดูแล เอ ไอ ที่เหมาะสมโปร่งใส และ หก คือเสริมสร้างขีดความสามารถของกองทัพในด้าน เอ ไอ เช่น พวก Cyber Defense ครับ
อืม เป้าหมายก็คือสร้างคนสร้างอุตสาหกรรม จัดการสิ่งแวดล้อม มีกฎกติกา แล้วก็เรื่องความมั่นคง
ประมาณนั้นเลยครับ เป้าหมายใหญ่ก็คือให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้าน เอ ไอ ของภูมิภาคได้ พัฒนาคน ยกระดับการจัดการสิ่งแวดล้อม มีธรรมาภิบาลที่ดี แล้วก็มั่นคงปลอดภัยครับ
ฟังดูแล้วเป็นความท้าทายที่ต้องสร้างสมดุลอย่างมากเลยนะคะ ระหว่างการที่เราอยากจะผลักดันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เอ ไอ ไปข้างหน้า กับความจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องจัดการผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต้องสร้างกรอบกติกาที่เหมาะสมด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ประเทศไทยเราจะสร้างสมดุลที่ว่านี้ได้ยังไงระหว่าง ความมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ กับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม เพื่อให้แน่ใจว่าประโยชน์จาก เอ ไอ เนี่ยมันจะกระจายไปสู่ทุกคนอย่างเป็นธรรมแล้วก็ยั่งยืน ท่ามกลางความท้าทายเรื่องพลังงาน แล้วก็กรอบกติกาที่เอ่อก็ยังต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ